ข่าวแรกครับเป็นบรรยากาศอันโศกเศร้าครับคุณผู้ชมและความอาลัยอย่างยิ่งเลยที่มีประชาชนคนไทยจำนวนมากครับรวมไปถึงเหล่าดาราคนบันเทิงอย่างพี่ก้องปิยะครับพี่ท็อปดารณีนุชพี่ปูปริศนานะครับที่เดินทางมาเฝ้ารอเพื่อร่วมส่งเสด็จสมเด็จพระพันปีหลวงเป็นครั้งสุดท้ายครับซึ่งพี่ก้องพี่ท็อปพี่ปูนะครับก็ได้เผยความรู้สึกทางน้ำตานะครับที่ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพระองค์ท่านนะครับมีเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนครับฟังพร้อมกันครับเชิญครับ
เราอยู่ในแผ่นดินของท่านนะคะ มันเป็นความแสดงการกตัญญูต่อท่าน แล้วก็เป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านมีมาตลอด เราก็อยากจะมามาน้อมใจเราน้อมกายเราส่งท่าน
ส่ง
เราก็เอ่อส่งส่งบุญของเราถวายพระพรให้กับท่านส่งท่านไปสู่สวรรคาลัย แล้วสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ให้พวกเราในหัวใจคนไทยทุกคนนั่นก็คือความรักความเมตตา เพราะว่าเรามีพ่อแม่ของแผ่นดินที่รักและเมตตาพวกเรา จนมันกลายเป็นนิสัยคนไทย เพราะเราได้รับความรักจากพระองค์ท่านเหมือนลูกที่ได้รับความรักจากพ่อแม่เต็มอิ่ม เราก็มีความรักที่จะเผื่อแผ่ให้คนอื่น
ให้กับคนอื่นด้วย
จะเป็นประสบนิกรที่ดี คนดีของแผ่นดินนะนะคะ
ใจหายมากๆ รู้สึก ใจเจ็บนะคุณท็อปเนาะ ค่ะ เพราะเราเกิดในรัชสมัยของพระองค์ท่านน่ะนะคะ
อืม
ตั้งแต่เกิดมาเราก็เจอพระองค์ท่านตั้งแต่แรกเกิดจนวันนี้มาส่งท่าน ก็เป็นความรู้สึกซึ่ง เสียใจ นะคะ เหมือนขาดแม่แม่แผ่นดินไปนะคะ ก็เสียใจแล้วก็ยังเวลาพูดถึงเนี่ยก็ยังรู้สึก เศร้าแล้วก็รู้สึกเสียใจตลอดเวลานะคะ เราส่วนพี่ก้องเองพี่ก้องภูมิใจนะคะ ในการเกิดเป็นคนไทยแล้วก็อยู่ภายใต้ เอ่อร่มโพของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์แล้วก็ในหลวงองค์ปัจจุบันรัชกาลที่สิบอยากให้ รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะได้ภูมิใจนะคะว่ามีชาติไทยมีศาสนาเรามีพระมหากษัตริย์นะคะที่เรียกว่าเพียบพร้อมทุกๆอย่างดีใจนะค่ะเราเกิดเป็นคนไทยแล้วอยู่ในประเทศไทยค่ะเคยเคยได้เฝ้าพระองค์ท่านตอนงานโครงการหลวงนะคะทุกครั้งที่พระองค์ท่านยิ้มแล้วก็พระองค์ท่านทรงเอ่ยถามหรืออะไรต่างๆนานากับคนอื่นนะคะไม่ได้กับพี่ก้องนะคะแล้วพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงมันจะมีความสุขมีความสุขแล้วก็ปิติแล้วมันก็เป็นความสุขมันเหมือนมีน้ำเย็นมาชโลมอยู่ในใจมันคือความสุขที่เราได้รับพลังอันดีงามมาอยู่ที่ตัวเราอะค่ะมันคือความสุขจริงๆที่เราได้เฝ้าพระองค์ท่านนะคะ
ความเป็นไทยที่ท่านยังทรงแบบ เอ่ออนุรักษ์ไว้นะคะทำให้มันไม่หายไปจากไปจากความทรงจำของพวกเรานะคะ เคยเข้าเฝ้าตามงานต่างๆนะคะ ก็เห็นไกลๆก็ปลื้มแล้วเนาะได้แค่แค่ได้เห็นพระองค์ท่านก็ก็ปลื้มแล้วอะค่ะ